สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับผมมาแล้วหลับกันหรือยังครับทุกคนมาฟังข่าวกันหน่อยนะมีข่าววันนี้สุดช็อกเลยครับสิงห์บลูเชลซีครับปลดโทมัสทูเคิลฟ้าผ่ามากๆนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้ครับจะต้องจ่ายค่าชดเชยประมาณ สิบหก ล้านปอนด์ครับให้ไบรตันนะเปิดทางให้สิงห์บลูเชลซีเนี่ยคุยกับแกรมพอตเตอร์นะครับเพราะว่าตอนนี้ครับสิงห์บลูเชลซีครับต้องการกุนซือคนใหม่โดยด่วนเลยนะฮะมีข่าวครับบอกว่าไบรตันเนี่ยอนุญาตให้สิงห์บลูเชลซีเข้าพูดคุยกับแกรมพอตเตอร์กุนซือของพวกเขาได้เลยนะฮะภายหลังจากเชลซีครับต้องการกุนซือคนใหม่โดยทันทีแล้วในตอนนี้ครับแกรมพอตเตอร์กลายมาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตสำหรับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีซะแล้วนะครับเพื่อมารับช่วงต่อจากโทมัสทูเคิลครับที่ถูกปลดพ้นตำแหน่งครับหลังจากแพ้ให้กับดินาโมซาเกร็บเมื่อคืนที่ผ่านมา พวกเขาเนี่ยเดินหน้าติดต่อหาไบรตันโดยทันทีเลยและตอนนี้เนี่ยได้รับไฟเขียวแล้วให้พูดคุยกับแกรมพอตเตอร์นะครับโดยโค้ชวัย สี่สิบเจ็ด ปีอย่างพอตเตอร์เนี่ยจะเดินทางไปพูดคุยด้วยตนเอง เชื่อกันว่าสิงห์บลูเชลซีครับจะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยประมาณ สิบหก ล้านปอนด์ครับเพื่อแลกกับการได้ตัวของแกรมพอตเตอร์ที่จะเอามาเป็นกุนซือคนใหม่ของพวกเขาหลังฝากผลงานยอดเยี่ยมนับตั้งแต่เข้ามาคุมไบรตันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะฮะแล้วเจ้าของทีมอย่างชอตโบลี่กับเคลียร์เลกต่างชื่นชอบในตัวของแกรมพอตเตอร์นะครับและพวกเขาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับไบรตันหลังจากค้าขายกันมาช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากับดีลของบิลลี่กิลมอร์แล้วก็มาร์คคูคูเรยา เจ้าของเชลซีเนี่ยต้องการโค้ชที่มีแผนพัฒนาทีมในระยะยาวและร่วมมือกับพวกเขาสำหรับการเสริมทัพและตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็อยากแต่งตั้งกุนซือคนใหม่โดยไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือแกรมพอตเตอร์อยากได้มากๆนะครับ แล้วถึงแม้ว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยยังไม่เคยผ่านการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆในฟุตบอลแดนผู้ดีเลยแต่เขาเนี่ยก็พาไบรตันทำผลงานดีเกินคาดมากๆครับมาโดยตลอดและยังพาทีมจบอันดับสูงสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้วด้วยแถมตอนนี้ครับถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจากคนในแวดวงโค้ชด้วยสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับโอ้โหถือว่าทำไบรตันดีมากๆนะฮะ ตอนนี้สิงห์บลูเชลซีครับอยากจะสอยเข้ามาคุมทีมแล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับกุนซือรายนี้อย่างแกรมพอตเตอร์คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น